สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 23 แท่งนะครับ 9,000 กว่าจุด นะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็มีในระดับหนึ่งสรุปแล้วก็ปิดแท่งเขียว นะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะครับเอาจะขึ้นได้อีก 1 ชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นนะฮะจะมีน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นเหลือนิดเดียวแล้วนะครับ ก็มีโอกาสจะขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเท่านั้นนะครับ เปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้ก็เป็น ค่อยๆเป็นเนินขึ้นไปนะครับ แต่ เหมือนจะอยากจะอยู่ปลายๆแล้วเนาะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าแรงเริ่มเหมือนจะหมดแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่านะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง เราจะมองเห็นแรงซื้อไม่มีลดลงแล้วนะครับ ประมาณ 10 วันย้อนหลังเนาะ10 แท่งย้อนหลังนะครับ ก็ทำให้ระยะกลางนั้นหยุดนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่มันจะอยู่ปลายปลายเทรน นะฮะ มีโอกาสที่จะพักตัวต่ออีก หรือว่าจะขึ้นก็ขึ้นได้อีกไม่เยอะขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ จะต้องดูก่อนตอนนี้อยู่ในโหมดที่เป็นการพักตัวนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุด ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว 10 แท่งก็ประมาณ 900 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้ นะฮะบอกว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นรอ confirm แล้วมีโอกาสขึ้นได้อีก 1 ชุด ผลปรากฏว่าก็ขึ้นได้จริงๆนะครับ ขึ้นไป 5 แท่งก็ประมาณ 700-800 จุดนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่ายังบอกไม่ได้ นะครับนะฮะว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนนะครับ บอกว่าอยู่กลางๆนะแต่เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับนะฮะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังออกข้างอยู่ก็คือไม่มีแรงนั่นเอง นะฮะส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น ตอนนี้ก็เป็นฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับ แต่ค่อยๆไหลเนาะโมเมนตัมมาตั้งแต่วันจันทร์เลยนะฮะวันนี้นะฮะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะโมเมนตัมชุดนี้นะครับ แต่ก็ค่อยๆไหลขึ้นก่อน นะครับส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ แรงซื้อแรงขายที่เกิดไม่มาเป็น สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะสัปดาห์ที่ 4 นะครับก็ทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นเดินทางไม่ไปไหนไกลเลยนะครับยิ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับปลายๆสัปดาห์ก่อนกับสัปดาห์ที่แล้วเห็นไหมฮะ กราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะครับยังเป็น sideway แต่ตอนนี้นะครับสัปดาห์นี้มันมีกรอบเล็กๆอยู่เนาะ pattern กรอบเล็กๆแต่โซนคาดการณ์ก็แคบนะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับโซนคาดการณ์แคบเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับนะ3กรอบย้อนหลังนะครับ MM Money Management ไว้ประมาณ 6-7 พันจุดนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับส่วนใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น นะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วเนาะก็ประมาณ 22 แท่งก็ประมาณ 800 กว่าจุดนะครับเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้เนาะว่าขอพักตัวก่อนมีโอกาสพักตัวอีก1ชุดนะครับก็ผลปรากฏว่าก็พักตัวจริงๆแล้วก็เดินทางต่อ นะครับส่วนวันนี้นะครับ ในระยะใกล้ต่อจากนี้ไปนะครับบอกว่าขอพักตัวก่อนยังไม่อยากไปไหนไกลนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การย่อตัวนั้นนะก็มีนิดเดียวนะฮะมีไม่เยอะนะครับนะฮะเปอร์เซ็นต์การพักตัวนั้นจะมีไม่เยอะก็พักตัวไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับต้องรอให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเดินทางที่ถูกต้องก่อนนะฮะเราจะถึงจะเจอโซนคาดการณ์ นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับนะฮะตอนนี้นะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่ตอนนี้นะครับเหมือนจะกำลังขอพักตัวก่อนกำลังจบรอบฝั่งขาขึ้นนะครับต้องดูว่าเขาจะอยู่ในกรอบ sideway ต่อหรือแค่พักตัวแล้วเดินทางหากเดินทางต่อเขามี divergence เล็กๆทิ้งไว้ตรงนี้นะครับก็สันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะ เดินทางต่อเช่นกัน นะครับแบบนี้นะฮะอย่างเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ตรงนี้นะครับ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้มีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดนะฮะผลปรากฏว่าก็ขึ้นได้จริงๆนะครับออเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับนะฮะออเดอร์ไม้2ของเราตอนนี้ก็จบรอบไปแล้ว นะครับแบบนี้ นะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่ายังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในโหมดที่เรียกว่าเบรกย่อหรือการพักตัวนั่นเองหากเขาเบรกไม่อยู่หรือว่าเบรกแรงนะครับเขาก็จะจบรอบสัญญาณชุดนี้ไปแล้วเกิดรอบสัญญาณสวนทางใหม่แล้วถึงจะเดินทางต่อแบบนี้นะครับวางแผนไว้แบบนี้ก่อนนะครับตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟไม่อยากไปไหนไกลนะครับในระยะใกล้นี้ก็คงอยู่ในโซนสูญญากาศนะครับดังนั้นนะฮะเรารอสัญญาณที่ชัดเจนดีกว่านะครับวันนี้มี action อาจารย์อาทิตย์นี้นะฮะมี action market ที่เกิดก็ค่อนข้างจะทำให้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นค่อนข้างจะพักตัวในระดับหนึ่ง นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันวันที่1สิงหาคมนะครับนะฮะ1สิงหาคมเราจะเรียนกลุ่มออนไลน์การเรียนทั้งเสาร์และอาทิตย์ช่วงหัวค่ำนะครับช่วงหัวค่ำนะครับสำหรับ ท่านที่ลงเรียนไปแล้วนะครับอยากจะทบทวนขอ confirm ผมสัปดาห์สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ